สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เจอพวกเราอีกแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะพากันทุกคนไปชิมอาหารตลาดน้ำริมคลองระโนดกัน Let's go.
Let's go! My stupid heart don't know. I tried to let you go
ร้านนี้
so many times before. Then why the passion?
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านแรกของเรานะครับ ลูกชิ้นในตำนานนะครับของเซเว่นนะครับ มีที่นี่ที่เดียวตลาดน้ำคลองระโนดครับผม ใครสะดวกมาก็มาได้เลย ขายกันถูกๆเองครับ ลูกชิ้น
ชิ้นละ7 บาท
ชิ้นละ5 บาท
7 บาท
5 บาท เอา7 บาทเลยครับท่านเอา7 บาทครับ ชิ้นละ7 บาทเท่านั้นเอง
3 ชิ้น 20
เขาจะมีซอสในตัวด้วย มีซอสในตัวด้วยตากล้อง
มีซอสอะไรก็
มีซอสด้วยครับ ซอสฟรีเพิ่มผัก แล้วก็มีให้เลือกมากมายเลยครับ พวกน้ำจิ้มมายองเนสซอสพริก โอ้ร้านนี้ผมว่าจัดว่าสุดยอดเลยครับจัดว่าสุดยอดเลย
ที่น้ำเมกามี
อันนี้ขายยังไงครับนี่
ชิ้นละ7 บาทค่ะ
โอ้
3 ชิ้น 20ค่ะ
3 ชิ้น 20เองครับ
ฟรีซอสแล้วก็ฟรีผักด้วยค่ะลูก
นี่อะไรครับ
ฟรีซอสแล้วก็ฟรีผัก
โอ้เก่งมากเลยเยี่ยมมากเลย มีซอสด้วย โอเคโอเคเดี๋ยวเราเอานี้เลยนะโอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูว่ามันจะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปดูร้านต่อไปเลยครับ Let's go. และนี่ก็คือร้านต่อไปของพวกเรานะครับตากล้องแม่ค้าครับ มีอะไรบ้างครับ
มีปลาหมึกปูอัดแงมชีสไส้กรอกชีสกุ้งแล้วก็ยำสาหร่ายค่ะ
โอ้มีให้เลือกเยอะแยะเลยอันโอ้ยผมเห็นที่อื่นเขาขายกันลูกละ5 บาทนะ
ใช่ลูกละ5 บาทประมาณนั้น
ผมเห็นที่อื่นเขาขายลูกละ5 บาทแต่ที่นี่ขายถูกมากเลยขายถูกละลูกละ4 บาทแค่นั้นเองอ่ะเรามาเลือกดูกัน
แปดลูกพอสองสาม
ที่บ้านจ่ายนะที่บ้านจ่ายนะ
ที่บ้านเราที่อะไร
ผมเอาชีสนะผมชอบกินชีส เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงหรือว่าอร่อยแค่ไหน โอ้ยทีมงานผมยัดมาแล้วคำหนึ่งโอ้โหยวบเลย นะครับรสชาติ พูดไม่ออกนะ
เอามา อ้าว
เดี๋ยวผมจับที่มาก็ตอละมายังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมลองชิมดู
อะไรครับอะไร ไม่ใช่
ลองดู ดูแล้วพัน ถึงเครื่องมากเลยครับ ถือว่าเยี่ยมร้านนี้ ดู อร่อยเต็มเลย เอา เราจะไปดูร้านต่อไปครับ Let's go ไปเราไปดูร้านต่อไปเฮ้ยเรามาแก้ไขกันดูไหมแก้ไขดู
แก้ไข
แก้ไขไง ก็แก้ไขไข่ปิ้งครับทุกคนไข่ปิ้งนะครับทุกคน
ไข่ปิ้งเอา
แม่ค้าครับขายยังไงครับ
3 ลูก 25 บาทครับ
3 ลูก 25เดี๋ยวตั้งก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันมีอะไรบ้าง
มีไส้กรอกมีไส้อั่ว ไส้กรอกอีสานครับแล้วก็ลูกชิ้นหมูจัมโบ้
โอ้แต่พูดถึงแม่ค้าแถวนี้เขาน่ารักนะเขาพูดจาดีมากเลยนะครับผมครับดีมากเลยเดี๋ยวเอาขายยังไงนะผมลืมแล้ว
25 บาทครับ
3 ลูก
ไม่ร้อนนะ
เอา
ไม่ร้อนนะ
โอ้ไข่ปิ้งเหรอ
3 ลูก 25 บาท
เอา3 ลูก3 ลูก
พอไหม ไม่เบียร์พอไหมนี่
โอ้ย เดี๋ยวเราอ่านกัน เดี๋ยวตั้งโทรศัพท์ไว้นี่
อ๋อในเบียร์อยู่ที่ใกล้
เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกัน
ใช่ แก้ไข
มาลองดูกันว่ารสชาติจะยังไงโอ้ดูสิ
กินทั้งเปลือกเลย
ดูดิเนื้อเขาถึงเครื่องมากเลยอ่ะ เดี๋ยวที่มันซื้อช่วยซื้อถุงหน่อย
ได้
ไม่ใช่ไข่เป็นตัวนะมันเป็นไข่สด
ไม่เอาว่าไม่ใช่เป็นตัว
เวลาเรา
โอ้มีวิธีแก้เราด้วยครับโอ้ เรามาบอกอย่างนี้เสียเวลามาก เดี๋ยวที่มาลองดูก่อน
ขอดูวิธีแก้หน่อยได้ไหม ขอดูวิธีแก้หน่อย หยิบมาให้ดูหน่อย หยิบมาให้ดูหน่อย
นี่เขาก็มันจะเป็นลูกอย่างนี้แล้วเขาก็เอามีดอ่ะโชว์เข้าไป เข้าไปนี่ได้เลย ดูเลยครับ
ง่ายมาก
สวยมาก แล้วก็ ที่มาชิมก่อน
อร่อยไหม
รสชาติไง ถึงต้องหยิบ ความละมุนรู้สึกว่า มีความเค็มมีรสชาติต่างๆกลมกล่อม
จำได้คนนี้กินตั้งแต่เล็กๆ
ลูกค้าประจำนะครับร้านนี้ลูกค้าประจำ
กินตั้งแต่เล็กๆเลย
เดี๋ยวเราก็จะไปตรงนี้ร้านต่อไปเลย Let's go ผ่านมาหลายร้านแล้วผ่านมา3ร้านแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าร้านนี้จะอร่อยแค่ไหนเพราะว่าผมกระหายน้ำมากเลยตอนนี้มาครับเชิญครับ ตอนนี้เราก็เจอกับร้านโก้ชานะครับโก้ชา signature ของเขาน่าจะเป็นน้ำอะไรครับท่าน
น้ำมะพร้าวครับ
น้ำมะพร้าว กับน้ำ
น้ำแดงครับ
น้ำแดงย่าไว้ ขอโทษนะขอไปพูดไม่คำหยาบนะครับ น้ำส้มครับ
น้ำ orange ครับ
orange นะ <laughs> อันนี้ขายยังไงครับ
แก้ว20ลูก
แก้ว
20 บาท
แก้ว20 บาท ที่มันจะเอามะพร้าวอ่ะ ส้ม ขอน้ำมะพร้าว ครับ รสชาติก็คงจะอร่อยมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
ครับ หมดแล้ว
มีความ กลมกล่อมของมะพร้าว อร่อยมาก
ครับเผ็ดมาก
โอ้ยโอ้ย ไงบ้าง
ไงบ้าง
โอ้ผมรักเลย
อร่อยครับอร่อย
อร่อยครับ หายก็ให้กันแล้วเดี๋ยวเราจะไปตะลุยต่อร้านต่อไปเลยครับ เรามาเจอ signature ร้านนี้กันอีกแล้ว
อร่อย
อร่อยระเบิด
ลูกชิ้นปลาระเบิดโคตรโคตรร้อยโคตรร้อย
โอเคเรามาชมกันร้านนี้กันนะครับร้านต่อไปของเรา โอ้ยอย่างเยอะเลยครับอย่างเยอะ
นะครับหนึ่งชุดครับหนึ่งชุด
เดี๋ยวเขาขายยังไงก่อนเขาขายยังไงก่อนขายยังไงครับ
ชุดละ20 30 40ค่ะผสมกันได้20 30 40ค่ะผสมกัน
ชิ้นละ20 30หรือ40ครับเอาผสมกันได้ไหม โอเคผสมกัน
อะไรกี่ได้ไหม
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูกันโอ้ยมือพันมากเลย โอ้
รสชาติเป็นไงครับ
กรอบ หอม
อร่อยไหมครับอร่อยอร่อยเอ้าไม่ได้กินดีไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราชิมดู เลอะเลย
อร่อยอร่อย
กล้องกินไหมครับกล้อง <laughs> ตากล้องไม่กินนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูร้านกันต่อไปเพราะว่าตอนนี้เวลาเราใกล้จะหมดแล้วเพราะว่าจะค่ำแล้วด้วยอีกอย่างฝนก็มาแล้วฝนก็มาแล้วเราก็ไปร้านต่อไปเลย Let's go อยู่ร้านนี้กันครับ ต้อง โอ้ เขาเรียกอะไรนะ
ชูชิชูชิ
ผมจำโอ้ชูชิ อันนี้ขายยังไงครับขายยังไง
5 บาทชิ้นละ5 บาท
ชิ้นละ5 บาทนะครับ ฮะ
แถมหนึ่ง
ซื้อ10แถมหนึ่ง
ซื้อ10แถมหนึ่งเรามีงบจำกัด20พอนี่
เรามีงบจำกัด20 บาท เรามีงบจำกัดอยู่20 บาท โอเคได้ไหมครับเขาใจดีมากเลยครับเขาใจดีมากเลย โอ้เดี๋ยวเรามาดูกัน
ใจเย็นใจเย็น
ให้ลูกชิ้นเลย
โอ้ขอบคุณครับแม่ค้าเขาใจดีมากเลยนะครับเขาให้เราชิ้นเลยนะครับ เยอะๆหน่อยที่มาเราชอบความเค็มครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหนโอ้ยผมพูดมากคอแห้งหมดแล้ว
คอแห้งคอแห้งกินน้ำเลย
ผมจะให้ที่มาผมชิมก่อนนะครับ โอ้ย ยังไงรสชาติ อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ผมไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองชิมดูอีกคน ขอนี้ดีกว่านะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
มีความ หอม หอมสาหร่าย ความอร่อยกลมกล่อม รสชาติอร่อยมากลองชิมดู
เอาละครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูร้านต่อไปกัน
ร้านต่อไปเลย ไม่แล้ว
เอามาแล้ว
ไม่แล้ว
วันนี้เราก็ต้องจบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับเสียงผมไม่ไหวว่า
ครับ
เพราะว่ามันจะค่ำแล้วด้วย และอีกอย่างฝนก็จะตกแล้ว จากนี้จากนั้นผมก็กราบลา สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวั
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพากันไปตะลุยกินตลาด